อืม
โอ๊ยขอโทษค่ะขอโทษคุณรอนานไหม
อืม
ฉันขอโทษจริงๆนะเพราะฉันกำลังทำงานเลยไม่รู้ว่าถึงเวลาแล้ว
เออทำไมคุณปิดโทรศัพท์อ่ะ
คุณโทรมาเหรอ อ้าว อ๋อฉันทิ้งมันไว้ที่บ้านน่ะ
แล้วทำไมพอผมจะไปบ้านคุณคุณก็ไม่ให้ไปให้มาเจอที่นี่ทำไมคุณดื้อจังเลย
ขอโทษนะ
วันนี้คุณ โนบราเหรอ
ไม่ใช่วันนี้ฉันไม่ได้โนบรา แต่ไม่ใส่กางเกงใน
นี่คุณ
<laughs>
พูดจริงใช่ไหมฮะ
จริงหรือไม่จริงก็ดูด้วยตัวเองสิ
ซูจิ เธอนี่มัน ถ้ามันจริงแล้วก็ฉันจะลงโทษเธอนะฮะ มันหนาขนาดนี้เธอควรจะใส่กางเกงในสิไหนมาดูฉันต้องเห็นด้วยตาตัวเองมาดิ มาฉันดูเดี๋ยวนี้เลยว่าโกหกหรือเปล่าฮะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ